ถ้าถ้าเราไปทำตามความอยากเนี่ย มันจะไม่รู้จบรู้สิ้น ชอบก็ หรือไม่ชอบก็ต้อง ขัดไว้ก่อน ขัดความอยาก เหมือนกับเหมือนกับ ละกิเลสมันก็ เขาก็ทำตรงกันข้าม เหมือนกับคนตนีอย่างนี้นะ คนตนีคน ยึดมั่นถือมั่นคนไม่รู้ รู้จักปล่อยวาง เขาก็ให้ทานนะ รู้จักให้ทานแล้วนั่นเนี่ย กันภาษาทางโลกเขาก็รู้จักให้ทาน รู้จักให้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งให้แก่บุคคลผู้อื่น